สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นวันพุธนะครับสิ้นเดือนนะครับ วันนี้ เป็นคลิปเฉพาะกิจสั้นๆนะครับ จะมาพูดถึงหวยลาวนะครับลาวพัฒนานะครับ วันพุธที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ลาวพัฒนาสอง สองทุ่มครึ่งนะครับออกสองทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ให้เด่นหกกับเด่นศูนย์นะครับสองตัวนะครับ จับ วีนเนี่ยนะครับ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็แปดแปดนะครับแปดเก้า แปดศูนย์นะครับ หกเจ็ด เก้าศูนย์นะครับก็จะมี วีนแล้วได้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครฟังไม่ทันก็นะครับเตรียมกระดาษเตรียมปากกามาจดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หกแปด หกเก้านะครับหกศูนย์นะครับเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ หกเจ็ด เก้าศูนย์นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ